ครับทางจะเสียตลอดทางนะฮะตลอดต้องเป็นทางดินระยะประมาณเกือบ10 โลนี่จะเสียตลอดทางเพราะว่า มันเป็นทางดินแล้วก็เราจะบูรณะทุกปีเราจะทำใหม่ ในช่วงของวันแรกนี่ก็คือจะเก็บเอา หินคลองนะหินคลองนี่ก็เอามาจากข้างล่างนะครับมันเราไม่ใช้หินในเขานี่เลย
เราใส่รถขึ้นมาบนเขา
นะฮะต้องใส่รถครับใส่รถมาเพื่อจะถมร่องที่มัน ลึกๆให้มันเต็มแล้วก็ใช้ดินทับอีกทีนึง ครับ
ที่ประชาชนเห็นมานมัสการรอยพระบาททุกปีเนี่ยเรียบใช่ไหม
ฮะเรียบนั่นหมายถึง
เนี่ยจริงๆมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เนาะโอ้ยมันต้องใช้เงินเยอะอยู่แล้วเนี่ยใช้บุคลากรเยอะ
ครับ เราก็ ต้องใช้บุคลากรเยอะคนเยอะ
ค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงนะ
ทุกชนิดครับ
เนี่ยประชาชนจะได้รู้นะครับเขาเก็บด้าน50 บาทเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยมาทำทางนี่แหละนะ
ใช่ใช่ฮะ
50 บาทไม่แพงทำทางเนี่ยขนเข้ามา
เพราะมันต้องทุกปีนี่ต้องเริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่หมดถนนดิน
ถึงข้างบนไหม
ถึงฮะถึงนี่เลยครับ
ถึงที่นี่เลย
ถ้าเสียถึงนี่เลยตลอดทาง โดยที่ไม่มีจุดไหนที่ไม่เสียเลยเป็นทางดินตลอด
เรียกว่าตั้งแต่ปิดมาตรการมาเนี่ยเราเพิ่งมาทำเนี่ย
เพิ่งทำวันแรกครับวันนี้วันแรกก็
มีทั้งหน้าฝนหน้าหนาวเข้ามาเลยนะ
ครับ การทำก็อีกประมาณสักครึ่งเดือนนะ15 วันก็คงน่าจะเสร็จ เพราะว่าทางนี้ก็เลยจากนั้นไปก็น่าจะเป็นการลงหิน หนึ่งลงหินเล็กครับ ทับอีกทีหนึ่งไม่ให้แน่น
หินแบบหินคุกใช่ไหมก็โรยทั้งหมดทั้งทางเหมือนกัน
โดยเต็มทางทั้งหมดโดยใช้คน ที่เก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยสะสมกันไปทำไปเรื่อยๆ
นี่ผมว่าต้องใช้เงินสูงแน่นอนเลยนะเนี่ยเพราะทุกอย่างต้องซื้อหมดน้ำมัน
ใช่ครับ
แล้วบุคลากรเนี่ยขอแรงก็ได้อยู่แต่พวกหินพวกอะไรเนี่ยน้ำมันเนี่ยขอกันไม่ได้ต้องซื้อมา
ใช่ ใช่ ครับพวกหินคลองนี่ก็สั่งเข้ามา มาตุนไว้แล้วก็เราเอา มาใช้ในงานนี้โดยเฉพาะ เราไม่ได้ทำลายเขาที่จะเอาดินหรือเอาหินมาทำเราเอาจากข้างล่างมาใส่
คือเราไม่ใช้หินบนเขาที่ขุดตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่ฮะ
เราเอาจากข้างล่างเลย
จากข้างล่างมาใส่
นะฮะ บางคนจะเข้าใจผิดว่าไม่ใช่เราขุดจากเขามานี่ย้ายต้นไม้ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
แล้วเอาจากข้างล่างขึ้นมา นะประชาชนจะได้รู้นะครับว่าการนมัสการรอยพระบาทแต่ละครั้งนะครับเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้บุคลากรเท่าไหร่ใช้คนเยอะเท่าไหร่ใช้เนี่ยทั้งเงินทั้งทองทั้งหินอะไรเนี่ยมาถมที่เท่าไหร่นะถึงจะเป็นทางเรียบนะฮะเปิดให้ท่านขึ้นนมัสการรอยพระบาทได้ทุกปีไปนะฮะท่านมาท่านจะเห็นทางเรียบเลยรถวิ่งกันหนูสนุกสนานเลยกิ๊กการวิ่งบึ้นบึ้นอย่างนี้วิ่งไม่ได้หรอกครับที่เห็นภาพไปเนี่ยมีหลุมมีบ่อเยอะๆเนี่ยสมอย่างนี้ประมาณเนี่ยหลุมนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 รถนะผมว่านะ
ใช่ฮะ
ถ้ารถใหญ่เรา 10 ล้อเนี่ยเราขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเราต้องใช้รถเล็กทยอยขึ้น
ทางขนาดนี้ ใช่ ใช่
นั่นคือวิธีการนะฮะบางคนไม่รู้นะครับพี่
ใช่
ไม่รู้เขาเคยมาเห็นทางดีดีแล้ววิ่งกันพวกเรา
<laughs> มาเรียบเลยไง
มาเรียบครับมาเรียบไปเรียบ
ใช่ เหมือนก็เริ่มต้นใหม่ทุกปีเพราะทางมันจะเสียทุกปี
พอเราใกล้ถึง1 ค่ำเดือน3 นะฮะเมื่อการรอยพระพุทธบาท
ฮะ ใช่
เราก็จะมานั่งทำทางกันใหม่
ใช่ต้องทำใหม่
นี่เขาเรียกว่าทำมาเป็นร้อยปีไหม
ก็ทางนี่จะนี่ช่วงรถนี่ก็ ช่วงรถนี่ก็ประมาณสักประมาณกี่ปี30 กว่าปีนี่ก็
ก็ทำอย่างนี้ตลอด
จะต้องทำอย่างนี้ตลอด
ตั้งแต่สมัยนี้หลวงปู่เขียนอยู่
หลวงปู่หลวงพ่ออยู่นี่หลวงพ่อท่านก็เริ่มทำ แล้วก็ช่วงก่อนนี่ก็จะมันจะ แคบกว่านี้นิดนึงมันรถยังน้อยอยู่รถยังน้อยประสาทชนยังน้อยอยู่นี่ก็จะแคบแต่ในช่วงนี้ก็จะทำให้กว้างขึ้น
ครับ
แล้วก็จะสะดวกขึ้น
วิ่งสวนไปสวนมาได้สะดวก
ครับ
ไม่เกิดอันตรายด้วย
ใช่ใช่
ประชาชนปลอดภัย
ไม่งั้นมันจะต้องจอดคันนะจะต้องวิ่งสวนขึ้นกับลงนี่จะหยุ
นะฮะ
ดช่วง
เราคำนึงถึงความปลอดภัยมากกว่านะทำทางให้เรียบนะถนนทางกว้างน้ำไฟสว่างความปลอดภัยก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับครับ
ที่รอยพระบาทนี่นะผมดูว่านะทุกปีนะ แบบขโมยขโจรจะน้อยนะตกชิงวิ่งราวไม่เหมือนพระบาทสระบุรีโอ้ยเขาไปเถอะวันหนึ่งหายกระเป๋าตังค์ไปละร้อยล้วงกระเป๋านะที่นี่จะไม่มีนะสังเกตดูจะไม่ค่อยมีไอ้ของตกของหายร่วมมารถก็ได้คืนทั้งหมดเลย
ได้ครับเพราะ ได้คืน
นะครับได้คืน
เพราะคนพนักงานขับรถนี่จะเห็นตลอดทางทางมันจะเรียบอยู่ถ้าเห็นก็จะเก็บไว้ให้แล้วก็มารับคืนได้
อันนี้เราเป็นอุดมการณ์ใช่ไหมที่เรา
ใช่จะเป็นอุดมการณ์ครั้งแรกที่เราทำ
บอกต่อกันว่าเฮ้ยเราต้องรักษานี้ไว้นะประชาชนไว้นะของตกคืนเจ้าของเขานะเราเป็นอุดมการณ์ใช่ไหม
ตอนนี้มาก่อนก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะถ้าตกหายแล้วก็ บางทีเป็นโทรศัพท์อะไรเงี้ยว่ารถเหยียบ รถที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนี่มองไม่เห็นมันจะเหยียบพัง
ครับ
เหยียบแตกแล้วก็เสียหายไปเลย
ครับ
เราเองก็ มัน วิ่งทั้งคืนทั้งวันด้วย
เป็นนาทีวิ่งอย่างเดียวเหมือนกันคนมาสับเปลี่ยนก็นั่งก็ระวังหน่อย
ในช่วงใช่ใช่ ใช่
บางคนถือกระเป๋ามาก็เก็บให้มิดชิดหน่อยใช่ไหม
ใช่มีกระเป๋าสะพายมีอะไรดีอย่าใส่เป๋าหลังเป๋า หน้าเป๋าอะไร ของมีค่าทั้งหมดนั่นแหละเก็บให้ดีนะไม่ต้อง
ให้ เป็นชิ้นเป็นอันอยู่ในร่วมกระเป๋าเดียวกัน
ใช่
ไม่ใช่ใส่กระเป๋าบนอย่างเงี้ยก้มร่วงเน้นร่วงเนี่ยนะแล้วรถวิ่งขึ้นเราจะให้เขาจอดไปเก็บได้ยังไงใช่ไหมใช้ความเร็วอยู่
แต่มันอยู่คาเนินอยู่บางทีก็จอดเก็บไม่ได้นะอันตราย
ครับ ด้วยเหตุผลนะครับท่านผู้ชมครับด้วยเหตุผลว่า
ใช่
คนเยอะนะฮะการรักษาข้าวของต่างๆเป็นโทรศัพท์มือถือบางคนถือธูปเทียนต่างๆมันเยอะใช่ไหมรถก็ขึ้นแล้วก็ต้องจับนู่นนี่อาจจะทรัพย์สินท่านร่วงได้ท่านก็ต้องช่วยดูแลตัวเองด้วยนะฮะอย่าคิดว่าจะมาฝากกับผู้บริการหรือขับรถให้ท่านดูแลนะฮะท่านก็จะยุ่งงานท่านอยู่แล้ว
เกี่ยวเหนียวเลย
รอดจะดูเรื่องรอด กว่าจะทำทางวิ่งขึ้นเขาพระบาทได้ อันนี้ก็เราก็ เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคือต้องการทำทางให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมจะไม่ต้องเขาจะไม่ให้มี ลาดยางหรือมีอะไรคือนี่ที่เรารู้มานะครับว่าเป็นแนวทางของหลวงพ่อเป็นแบบนี้
แต่ก่อน ทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะเรียบเพราะเราทำไปแล้ว
ทำแล้วครับทำแล้วคือ
ที่มันพังอย่างนี้เพราะว่า
น้ำมันกัดเซาะไงคือเราจะขุด
ตอนปิดเขาไปแล้ว
มันปิดเขาแล้วเราจะขุดหล่องน้ำไว้เราจะมีท่อแต่บางทีมันก็ตันบางช่วงมันก็ตัน แล้วก็บางทีหล่องน้ำที่เราเคยขุดหล่องไว้มันก็ ดินมันไหลมาอัดมันก็เลยบาขาถนนมาพอบาขาถนนมันก็ ทำให้ทางมันพังอยู่ทุกจุดที่ขึ้นมาที่ ตากล้องถ่ายมานะไม่ว่าจะเป็นเนินตรงเนินเขาเรียกกันเนินกระบอกนะที่ว่า หลุมใหญ่ๆมันจะเกิดเพราะน้ำกัดเซาะน้ำเวลาฝนตกบนเขาน้ำจะกัดเซาะจากเนี่ยมันทำให้เกิดอาการที่ว่า ถนนเราพังเราต้องซ่อมทุกปีครับเพราะงี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องซ่อมทุกปีค่าใช้จ่ายสูง
ก็ต้องเอาหินจากข้างล่างมาใช่ไหมต้องซื้อทุกอย่างเหมือนกัน
ครับเรา ซื้อทุกอย่างครับคือเราต้องซื้อทุกอย่างซื้อจาก หินคลองที่เขาขุดขายเราก็ซื้อเข้ามา หลายเที่ยวรถ10 ล้ออยู่ครับแล้ว ก็ซื้อขอดินชาวบ้านที่เขาบริจาคบ้างหรือที่เขาศรัทธาคือลูกศิษย์หลวงพ่อที่เขา เคารพแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขาก็จะบริจาคดินแต่เราก็ให้ค่าดินค่าอะไรเขาเหมือนกันเราขอทุกอย่าง เรา ขนจากด้านล่างมาไว้บนเขาเนี่ย ขนทั้งหมดค่าใช้จ่ายสูงต่อปีสูงในการทำทาง
คนที่เยอะๆแล้วรถเยอะนี่คือรถที่วิ่งคิวมาช่วยกัน
รถคิวทั้งหมดมาช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยมันทำไม่เสร็จนะระยะเวลามันเร่งงานมันรัดตัว
ที่มองเห็นตั้งแต่ถ่ายภาพมาเนี่ยคือต้องซ่อมทั้งทางเลยนะเนี่ย
ซ่อมทั้งเส้นครับทั้งเส้นตั้งแต่ข้างล่างมาที่พี่ก็ตากองเดินมาเนี่ยคือถ่ายทำมาตลอดคือมันทางจะไม่มีการเรียบตลอดมันจะมีทางขรุขระตลอด มันยังไงมัน คือหลังจากวิ่งเขาไปแล้วเนี่ยเราก็คือลงทุกคนก็ลงหมดจะไม่มีใครกล้าขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วหลังจากที่ว่าพระเดชพระคุณพ่อท่าน ทำพิธีเขาเราเปิดป่าหลังจากเปิดป่าปิดงานเราก็ จะไม่ค่อยมีใครกล้าจะขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันเป็นป่าที่ว่าใหญ่ เราเองก็ ก็อย่างปีนี้มันก็ทำงานไปก็ไม่เหมือนไม่มีหลวงพ่อแล้วไงเราก็ต้องทำงานให้ท่านให้ดีเหมือนเดิมเพราะท่านเป็นผู้สร้างตรงนี้มาเพื่อให้ลูกศิษย์ทุกคน ได้ไงได้ มีอาชีพเสริมในการดำรงชีวิต
แล้วก็อนุรักษ์ไว้ด้วย
เป็น นะ
นะ
ครับเป็น เราก็ถือว่าเราก็ เขาเรียกไงเราก็ถือว่าเรายังดีที่ยังเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไงยังได้ตรงนี้ที่หลวงพ่อทำ
นะแต่จะเรียกว่าตามรอยท่าน
ใช่ครับเราทำตามแนวทางของหลวงพ่อตลอด
โอเคนะแจ๋วเลยนิดๆน้อยๆ
ครับขอบคุณครับ
ได้รู้ทางนะ ทางเป็นยังไง
เสียตลอด
ตรงนี้มันเนินอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกเนินอะไรต้องถามคนขับรถอันนี้ เนี่ยต้องถามคนขับรถไถ
เนินอะไรเนินอะไรเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกเนินอะไร
เนิ
หรือมันไหลเนินงอง
น มันหลายเนินครับแต่เขาจะเรียกเนินสั้นเนินสั้นจะขึ้นทางเรียบมันหลายเนินมันหลายเนินครับเนินหลายเนิน แต่ทุกเนินเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ทางแบบนี้มันจะเสียทั้งนั้นแหละคือเวลาฝนมันตกมันก็จะบาเข้าทางจากที่ทุกปีเราจะจิกร่องไว้หมดเลยนะครับจิกร่องไว้
ให้ลงข้างๆ
ใช้จอบจิกขึ้นมาให้น้ำมัน ลงไปข้างล่างแต่มันก็บางทีน้ำร่องมันเล็กถ้าฝนตกน้ำมันใหญ่มัน ไปไม่รวมร่องน้ำมันก็ ไหลบ่าถนนเป็นเรื่องปกติ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผ่านหลังหน่อยผ่านหลังพี่กันหน่อยผ่านให้เห็นพื้นดินนะให้ท่านให้พี่เขา ยืนดูเพราะมัน ไม่ต้องเอาพี่
แต่ที่นี่คือว่าเล็กน้อยนะครับเสียไม่มากเสียไม่มาก
ถ้ามากนี่มันจะใหญ่กว่านี้เลยใช่ไหม
ใหญ่ตรงเนินบกรถตกทั้งคันเลยรถตกรถที่ว่ามันหลุมยุบไปเนี่ยรถสามารถลงได้ทั้งคันเลยถ้าวิ่งมาโดยไม่รู้ลงไปคือยุบไปอยู่ข้างล่างเลยเหมือนแผ่นดินยุบอ่ะเหมือนที่ว่าทางลาดยางยุบใน
ปีเกินก่อนนี่ไง
ปีจะเพิ่งกบมาไอ้ตรงเนินกับบกเนี่ยนะครับแต่ปีก่อนๆมันจะพังเยอะหินตกมาก่อนบริเวณเลยแต่ตอนนี้เราปรับดีแล้วมันก็ไม่ค่อยมี
แจ๋วเลย นะเดี๋ยวไปหาอีก
อย่างนี้